วันนี้ได้เวลาปล่อยน้องไก่ชุดใหม่ได้ออกมาเดินเล่นกันแล้วค่ะ หลังจากที่อยู่ในโรงเรือนประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ บางตัวก็ยังไม่กล้าเดินออกจากโรงเรือนเลยค่ะ แต่บางตัวก็บินกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ น้องไก่สาวเท้าเหลืองๆกันทุกตัวเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูไข่น้องไก่ชุดใหม่กันหน่อยนะคะ ไข่ไว้ให้เยอะแล้วค่ะ น่าจะได้เป็นแผงเลยนะคะ แต่ว่ายังฟองเล็กอยู่เลย ช่วงนี้ฝนตกบ่อยค่ะ น้องมดก็จะเติมน้ำวิตามินให้กับน้องไก่ได้กินอยู่ตลอด เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับน้องไก่จะได้ไม่ป่วยนะคะ สุขภาพน้องไก่ดีอารมณ์ดีนะคะ ก็จะได้ออกไข่เยอะๆค่ะ ในสวนนะคะ ก็จะมีต้นไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเป็นร่มเงาให้กับน้องไก่ค่ะ ไม่ร้อนเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่ทำให้น้องไก่สุขภาพดี พี่ๆบอกว่าชอบเวลาที่น้องมดเก็บไข่ไก่มาก น้องมดเองก็ชอบเหมือนกันค่ะ ได้มาเต็มตะกร้าเลยค่ะ เดี๋ยวเอาไปรวมกับที่เก็บก่อนหน้านี้ เดี๋ยวจะใส่แผงกันเลยค่ะ ไข่น้องไก่สะอาดแทบจะไม่ต้องเช็ดเท่าไหร่แล้วค่ะ ที่สวนนะคะ มีกระรอกเต็มไปหมดเลย สมบูรณ์มากเลยค่ะ เพราะมีผลไม้ให้กินนะคะ ไม่ได้มีแค่กระรอกนะคะ นกก็เยอะด้วยค่ะ น้องๆมากินลูกตะขบมากินมะละกอกันค่ะ และวันนี้ก็ได้ไข่หลายแผงเลยนะคะ จัดขึ้นรถค่ะ แล้วก็เจอเจ้าปลาทูหมั่นเคี้ยวมากๆ ก่อนจะขึ้นไปที่ร้านนะคะ น้องมดก็แวะมารดน้ำแปลงผักกันหน่อยค่ะ โตวันโตคืนเลยนะคะ แล้วก็จะเก็บผักชีค่ะ เอาขึ้นไปส่งที่ร้านด้วย น้องมดเจอพี่ FC นะคะ มาเม้นบอกว่ามาเหมาไข่ที่ร้านหมดแล้ว ตอนนี้น้องมดก็มาเติมไข่ให้แล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไข่สดๆจากฟาร์มทุกวันเลยค่ะ และวันนี้น้องมดก็เอาครีมไฮยากับครีมวิซีนะคะ มาทาให้พี่ชมพู่ด้วย สองตัวนี้น้องมดใช้เป็นประจำเช้าเย็นเลยค่ะ มาแบ่งให้พี่ชมพู่ได้ใช้ชอบมากๆเลยค่ะ